สวัสดีครับพี่น้องวันนี้ก็มาชมป่าอ้อยด้วยกันนะครับ ป่าอ้อยนะครับพี่น้องนะด้านหลังนี่นะครับ ด้านหลังนี่จะเป็นป่าอ้อยนะครับพี่น้องเด้อ อ่ะ ไปชมนะครับตอนนี้นะครับ นี่เห็นไหมพี่น้องป่าอ้อยนะครับ นี่คืออ้อยแหละครับอ้อยทั้งหลายแหละนะครับพี่น้อง ผลไม่ดีปีนี้แรงนะพี่น้องนะ อ้อยก็ไม่ได้ไอเขาเรียกไม่ได้อะไรไม่ได้เผา นะครับ ผลไม่ดีต้องใส่ปุ๋ยอีกนะครับนี่เจ้าถึงนู้นแล้วนะครับ ป่าอ้อยทุ่งกังหันลมนะครับพี่น้อง ทุ่งกังหันลมนะครับป่าอ้อยทุ่งกังหันลมนะครับ นะครับพี่น้อง อันนี้ก็ เป็น ทุ่งกังหันลมนี่ป่าอ้อยนะครับวันนี้มาดูป่าอ้อย นะครับพี่น้องนะ นี่ครับ ป่าอ้อยทุ่งกังหันลมเห็นไหมพี่น้อง อ้อยตรงนี้มันก็ท่วมหัวนะครับปีนี้ จะได้เยอะเท่าปีที่แล้วไหมมาดูนะครับ นี่ครับพี่น้องนะครับ อ้อยประมาณ หลายไร่อยู่นะครับนะ นี่ครับ ลำอ้อยไม่เท่าไหร่เลยมันแรงพี่น้องเอ้ย อ้อยก็ทำไม่ไม่ได้นะครับ มันแรงมากนะครับ มันแรงเลยมันอ้อยมัน ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะครับนะ แต่ว่าด้านตะวันออกนี่ดีนะครับอ้อย ดีนะครับนะ นี่ครับ นี่คือหลักแดนนะครับ หลักแดนไร่นะครับ นะพี่น้อง เป็นไงครับ อ้อยปีนี้นะครับ นู่นทุ่งกังหันลมเห็นไหมพี่น้อง นะครับ ทุ่งกังหันลมนะครับนะต่างๆนะครับ นี่คือ นะครับ ป่าอ้อยนะพี่น้องเอออ้อยมันไม่ดีอ้อยมันเป็นอ้อยตอนะครับ อ้อยตออ้อยไม่ได้ปลูกใหม่นะครับ มันก็ไม่มีราคานะครับพี่น้อง มันก็ไม่มีราคานะครับ ปีนี้ แย่มากเลยอ้อยก็ไม่รู้จะราคาดีไหม นะครับ ดูเอานะครับเนาะพี่น้อง เกษตรนะนี่นี่กระกระถินกระต้อยนะครับ กระถินริมรั้วนะครับ นะครับ นะครับพี่น้องมาดูกันเอานะครับ อ้อยนะครับอ้อยดีอยู่พอสมควรนะครับ นะ นะครับ อ่ะ พอจบแค่นี้เด้อพี่น้องเด้อ